เออเออนี่นี่คุณเป็นใครน่ะ ผมนี่คุณพวกคุณเป็นใครเหรอครับ วันนี้ผมเองกัปตันนะครับ อ่าสำหรับวันนี้อยู่กับเกม เดิมเกมดี เอาบั๊กอีกแล้ว โอ้บั๊กอย่างนี้ทุกวันเลย นี่ไงไอเนี่ยไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เอ เอฟ เค หมด on off setting my killer music off on ครับผม back คือตอนนี้คือมันบั๊กเหรอ บ้านะอุตส่าห์มาเล่นทั้งแท้ๆเลยเนี่ย ย้ายเซิร์ฟครับย้ายเซิร์ฟ นี่ผมย้ายเซิร์ฟจนเจอเกมที่สามารถเล่นได้แล้ว แต่ว่าเนื่องจากเกมมันอันนั้นเหลือตั้งนานครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเออบ้านะ ฉันตื่นมาที่ไหนเนี่ย โอ้ย น่ากลัวจังเลย หวังว่าจะมีของให้เก็บนะ นี่ไง มีจริงด้วย เอาล่ะ เอ๊ะ นี่ไง อีกอันนึง โอ้โอ้ยเฮ้ย ไปซ่อนแล้วไปซ่อนแล้ว ฉันต้องซ่อนก่อนละ ตอนนี้ฉันต้องหาที่หลบภัยอ๋อนี่ไงเจออีกอัน ได้น้ำมันมาทำอะไรกันได้นะ เออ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 คนตายแล้วเหรอ ไม่จริงนะ เฮ้ยต้องไปช่วยเพื่อนก่อน แต่ว่าแต่ มมมมันมันอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ไม่นะ มันมันจะฆ่าเพื่อนเราเหรอ มันมันฆ่าเพื่อนเราเหรอ เฮ้ยไหนนะแกหนีดีกว่าหนีหนีหนีฉันว่าฉันหนีดีกว่า โอ้ย ไปไปไปหนีเพื่อน มาตามมาตามมาเร็วเพื่อนตามมา เอ้ยหัวตีดิโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ รอดรอดรอดขอให้รอดเถอะฉันต้องขึ้นลงไปด้านล่างสินะ แต่ก่อนอื่นโลบเงิน เก็บของก่อนเอาที่มีทั้งหมดเก็บให้หมด ไม่มีอะไรหรอ วะ ไงกล่อง แนะนำเก็บกล่องดีกว่านะครับท่านผู้ชมโอเคเก็บของครบละ ไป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  ไปจะไม่ค่อยอยู่มากโอ้ยเข้าเข้าไปแอบเข้าไปแอบ รอดรอดรอด โอ้โหเพื่อนเพื่อนแอบให้เนียนเนียนสิ ไม่แอบอันเดียวกันเพื่อนเข้าใจไหมคือเพื่อนมาแอบอันเดียวกันมันก็ไม่ดีนะ โอ้โหเสียงอย่างดังเลยเออ เฮ้ยคนเหลือเยอะอยู่นะอาจจะรอดก็ได้ คุณผู้หญิงนี่โง่จริงๆเลยว่าเราอยู่ในตู้เนี่ย ว่าแต่ คุณผู้หญิงอยู่ชั้นสองอยู่เลยเหรอ เกินไปบางที เดี๋ยวกลับมาครับผมหนีแล้วหนีแล้วรอดแล้วครับ เสียงก็จะดังเกินไปนะบางทีอะ โอเค ให้เรานะ เอาอันนี้อันนี้คือชื่อเหรอ ไม่มีตังค์ครับ พอพอดีไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์อ่ะซวยเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยติดอีกแล้วเหรอมันบ้านะ เอ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย อีอะไรก็ไม่รู้ด้วย เก็บไปก่อนดีกว่า อ่าน้ำมันน้ำมันอะไรเงี้ย แล้วก็โซ เอ้ย มีอะไรมันเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมีน้ำมันเก็บมาก่อน เจนถูกฆาตกรเจนกลับมาแล้วเหรอเฮ้ยเจ้าเจ้านี่มันน่าจะเป็นตัวร้ายของเกมสักเกมหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นตัวร้ายของเกม ไม่รู้อะ ไม่รู้อะไม่รู้ไม่ชี้อะ โอ้โหก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหทะลุ คือโคตรอย่างทะลุอะ เออโอ้ ตาย อีกแล้วเหรอตื่นมาที่นี่ตื่นมาหลายรอบจังเลยเก็บเก็บไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย ฮะที่แอบเหรอเนี่ยเอ้ย น่าสนใจนะเอ้ยแต่ว่าเอ้ยขอ ขอของให้รู้หน่อยสิอะจืดอะจืดอะจืดอ๋อขึ้นไม่ได้ มันต้องมีวิธีทางขึ้นสิ โอ้นี่ไงกระโดดมาได้ มีของให้เก็บด้วยเหรอเนี่ย น่าสนใจจริงๆเชียว น่าจะมีของอย่างอื่นให้เก็บอีกนะเฮ้ยอะไรเนี่ย มีเหล็กประแจด้วยเหรอ น่าน่า น่าสนใจแต่แต่นั่น เฮ้ยปีศาจอะไรน่ะทำไมมันเดินช้าขนาดนั้น แต่ก็ดีแล้วที่มันเดินช้า มันจะได้กากไงล่ะ <laughs> ตัวตลกบ้านนั้นน่าจะกากกว่าฉันนะดูจากสภาพแล้วเนี่ย ไม่ได้กากซะหน่อยก็แค่เล่นเพลงไม่เก่งน่ะ บ้าแกสิเล่นเพลงไม่เก่งก็บ้าละ ดูจากสภาพขนาดนั้นเนี่ยโคตรกากเลย <laughs> แกว่าฉันงั้นล่ะถ้าเกิดฉันหาแกเจอแกตายแน่ไม่ตายหรอก เพราะอะไรทำไมจึงแกไม่ตายเพราะแกเดินช้าไงล่ะ <laughs> นี่แกจะดูถูกฉันเกินไปยังไงเนี่ย ประตูทางออกจะเปิดในอีกสิบวินาที หลบดีกว่า ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะรอท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนประตูเปิดนะครับ เอา อะไรกันอะเมื่อกี้อะโอ้โหมีคนตายเหรอ เมื่อกี้มันคืออะไรอะทำไมถึงมันชื่อว่าเดทอะ บ้านะเว้ยไม่น่ามีอะไรหรอก เอ้ยสวัสดีเพื่อนนายว่าไงนายอยากจะทำอะไรบ้างอยากกินข้าวไหมอะ เดี๋ยวต้องจัดไอ้นะสองสามบาทอะเออ โอ้ไม่เอาอะ เอ้ยเอาเถอะเพื่อนนายอยากได้กับข้าวใช่ไหมล่ะฉันรู้ มันไม่อยากได้ด้วยซ้ำ อ่าอย่ามาทำเป็นไม่อยากได้เลย อ่ะ แต่ฉันว่าฉันควรพักก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย นอนดีกว่า อืมเอ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงไซเรนอะไรดังขนาดนั้น บ้านะฉันว่าฉันต้องซ่อนจากเสียงไซเรนนั่นนะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ดังขนาดนี้โอ้ยตื่นทำฉันตื่นหมดเลย บ้านะเสียงไซเรนบ้าอะไรทำให้ฉันตื่นเนี่ย เอาเถอะเอาเถอะ เอาละตอนนี้ฉันต้องหาที่ซ่อน นั่นมันนั่นมัน Siren Head นี่นี่นี่นะ ฉันต้องหนีแล้วหนีจากมัน ตอนนี้ฉันควรจะลงไปด้านล่าง ฉันควรจะออกมาดีไหม สำรวจของก่อนอ๋อแล้วมีคนโดนเหรอ เอออะไรนะ เอาเก็บของก่อน เก็บของใส่กระเป๋า ที่เหลือค่อยว่ากัน เอาละตอนนี้เราต้องหนีจาก Siren Head บ้านนั่นมาก่อน <coughs> ขอขอโทษนะเพื่อน ขอโทษที่ฉันไม่ได้ไปหาเธอนาย ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็มีคนไปช่วยเธอเขาเอง อะมาแล้วมาแล้ว เอาก็จากนี้ เออมันมัน มันอยู่ใกล้ๆโอ้โอ้ยเสียง อ๋ออ๋อโอ้ยเสียงเสียงโคตรโกไม่ไม่ไม่ เสียงโคตรโกลาหลเลยอะ เสียงมันน่าไม่น่าฟังเลยอะ เก็บของมาก่อน โอ้ยเมื่อกี้มันแสบหูจริงๆลงไปด้านล่างกันดีกว่า โอ้ยนี่มันห้องบ้าเลยวะเนี่ย เก็บเก็บของก่อนเก็บของก่อน โอ้ยเสียงเสียงฟาดฟัน มันมันเป็นเสียงอะไรกันแน่นะ โอ้ หนีลงมาด้านล่างได้สักที เออเดี๋ยวมันคืออะไรน่ะ โอ้มันอยู่ตรงนี้เหรอโอ้ไม่นะไม่นะโอ้เสียงฉันโอ้ยหูฉันเกือบแตกเลย เอาละ ฉันควรหนีไปซ่อนแอบก่อนนะ ขอโทษนะเพื่อนแต่แต่มันจะเป็นจริงๆฉันต้องไปซ่อน ช่วยพวกเราด้วย พวกเราโดนมันฆ่าตายกันหมด โอ้ โอ้ช่วยฉันหน่อย โอ้ยเจ็บเจ็บหนักเลย โอ้เสียงเสียงมันน่ารำคาญมาก ดีนะเนี่ยที่ฉันสามารถซ่อนมันได้อะ โอ้เพื่อน โอ้ยโอ้ยชิว ไป มันจะไม่ของอยู่ตรงนี้ฉันว่าฉันไปดีกว่า เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย ฉันว่าฉันซ่อนอยู่ในนี้ว่ะ อ๋อรอจนกว่าเวลาจะหมด โอ้ประตูเปิดแล้วไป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  โอ้ โอ้ตื่นมาอีกแล้วเหรอ ตื่นมาบ่อยจังเลย ที่บ้านเนี่ยที่โคตรบ้าๆเลย นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม โอ้เออเอ้ยเจ็บจังเลย ฉันว่าน่าจะควรเออ มันอยู่แถวนี้เหรอไอ้ Slender Man บ้านั่นน่ะ น่ากลัวจังเลย ฉันว่าฉันเก็บของก็ดีกว่าเออเพื่อนหนีเรามันมันกำลังจะมา ฮะเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดดโดดเออ ไม่นะมันมาแถวๆนี้เหรอหนีสิ หนีแล้ว มันกำลังจะมา โอ้ไม่โอ้ยเจ็บ หนีเถอะเพื่อน ได้โปรดหนี หนีไปจากมัน แกจะหนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันเห็นแกนะ โอ้ขอบคุณที่ช่วยนะไปไปไปฉันก็ต้องหนีแล้ว เราควรจะหนีเราไม่ควรจะทิ้งเพื่อน ว่าเพื่อนเพื่อนฉันฉันฉันช่วยนะฉันมาช่วยเออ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 เจ็บ โอ้ ช่วยเพื่อนช่วยฉันหน่อยช่ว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 ยโอ้ รอบสุดท้ายแล้วฉันว่าฉันไม่น่าจะช่วยเขาได้อีกแล้วนะ ขอโทษนะเพื่อนแต่แต่ฉันต้องไปจริงแล้วโอ้ โอ้ เจ็บเจ็บจังเลย ฉันว่าฉันควรรอที่นี่นะอีกสักแป๊บมันก็น่าจะมาแล้ว โอ๊ยนี่ฉันตื่นมาที่ไหนเนี่ย เอ้ยเดินดีกว่าเออเพื่อน รีบมาเร็วมันกำลังจะมา ใช่เหรอ มาทางนี้สิเออเพื่อนเพื่อนโดนเหรอเออมันอยู่ตรงนั้นน่ะน่ะน่ะดิ ถ้างั้นน่ะใช่ใช่ใช่แล้วโอ้เออว่าอะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ยคนน่ะคนไม่น่าฟังเลยโอ้โอ้โอ้ไอเจ็บจัง เออเพื่อน ขอบคุณมากที่ช่วยฉันต้องไปก่อน โอ้โอ้เจ็บ มันมันมากำลังมาแล้ว โอ้โอ้โอ้เสียงอะไรนะโอ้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 ตายเลย <laughs> ได้เวลาของฉันแล้ว ที่จะฆ่าท่านผู้ชม <laughs> เอาละครับผมเนี่ย โอเคมา ได้เวลาแล้ว เอะเอะวิญญาณมาจะเริ่มเลยเหรอ วิญญาณไหนมาจากแต่เริ่มอ่ะวิญญาณไหนมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยน่ะ บ้าน่ะวิญญาณอะไรมาตั้งแต่เริ่มเกมมันก็บ้าไปแล้ว ผม เหมือนว่ามันจะมีคนอยู่ในนั้นนะสิ โอ้โหขนาดนี้ใครจะไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม ผมนี่เห็นเป็นเจ้าข้าวเลยครับเออนี่มีคนมาช่วยด้วยเหรอครับนี่มันน่าพึงพอใจจริงๆเออเออ เออนี่นะ นี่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 นะนี่นะแก นานี่โฟชุโคโดอาคินาบาชิอาญาคาดาคาริเค มโนคาริโมนาคาริ ชิจาโซคาบาซิโดคาลาเคโลโนยี อาเมโตจิโนชิสะกะติคาตะโคโลลิคามาซิโนคาราคา อากาเต โนเมตาฟุ อายุคาสะ It's just so just so what you must get get I can't let from today. Yo, what's up, you man? You want to stop man guy? No, you want to man guy. You want to man guy? Yes, yes, you want to man guy. I want to take you, take you, take it. This is this is. What are you okay? Things you. Yes, I'm gonna catch you. And I cannot do this for your car.
คาดิบิชิโกอินทูมี You want to play hide and seek อ่ะอืมอืมอ่ะอืมอืมอ่ะอืมอืม Want to play hide and seek จะอยากจะซ่อนกับฉันงั้นเหรอ มันไม่ง่ายสักหรอกนะ พวกแกอยากจะตายหรือเปล่าล่ะ พวกแกอยากจะตายกันหรือเปล่าล่ะ ฉันจะหาพวกแกให้เจอแล้วก็ฆ่าทิ้ง อย่างไรใจดี ไม่มีความใจดียังไงเลยล่ะ ยังไงเลยล่ะเอามันจะจูมันนะ yes sir อาคานาเยอาโลบาเลสอาเล Yo what's up man? What's up guy? What's up yeah you Jesus what is up what is up I got my daughter. What's up man? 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 What's up man?
แบก
แล้วคือทำไมมันแหลก
ลำโพงอย่างเดียวไม่ได้ตังค์ อ้าวเร็วขึ้น สวิง เออ and swing ไม่เห็นต้องตั้งท่าเลย อ๋อ นี่ไง ได้กับโพส เอากดให้ตรงด้วย ตั้งท่าก่อนแล้วตี ได้กับโพส ผมก็กดตรงแล้วนะ ไม่ได้ตั้งท่าเลย ทำไม เรา เอ้า มาตอนไหน อืม เออ โอ้โห อืม โอเค พร้อมกัน เออ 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 โอเค ตั้งท่าได้ที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้ เออ เออ โอ้โหพลาดไปเยอะเลย แต่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่เอาโพสก็กดปุ่มบนก่อน แต่ต้องตรงจังหวะด้วยนะฮะ ฟังจังหวะเขาด้วย มิกุมาด้วย สวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะมันจะซับกันไหมเนี่ย เออ เออ ได้อยู่ เออ เป็นไง อือฮะ อือฮะ เออ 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 อืม โอ้โห งง
ป๊าป๊านี่ก็ชอบมาพูดตลอดเลยอ่ะ
What มีเนื้อร้องด้วยเหรอ นี่เพลงของมิกุหรือเปล่า ไม่สิ ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะก๊อฟก็จะตีเพลงก็จะฟัง เออ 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 ดีมาก
ชู
คือไคสุก็ชอบจะทำเพลงเองนะฮะ
ไปไปหนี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 
ไม่ค่อยเอาเพลงคนอื่นมา แทบไม่มีเลยแหละ
ก็หนีก็หนีสิ โอ๊ยป๊าป๊าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะโดนตีแน่โดนแบบเปี้ยเลย
ชอบเออไม่ได้ตีก๊อฟเลย
เปี้ยทีละใหญ่เลยอะ
เอาไว้เอาไหม เออ
Go go
โอเค ผมจะตั้งใจแล้ว ครับ and swing and swing swing เออ นี่ เออ นี่เป็นไง and swing and swing เออ อือฮะ เออ อือฮะ ตีไม่โดน แต่เข้าใจแล้วโอ้ยเพลงเพราะอ่ะ เขาทำยังไงเนี่ยให้เป็นเสียงแบบผู้หญิงร้องเลยอ่ะ มีเนื้อร้องด้วย ใส่กระโพส อ่ะฮะ and swing and swing and swing โอเค มันจะเหมือนกับตอนที่แครอตีนะครับ เขาตียังไงเราก็ตีอย่างนั้น เพลงก็อยากฟัง ก๊อฟก็อยากตี อ่ะฮะ
ช่วยรับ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 ช่วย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 อุตส่าห์ช่วยแล้วเนี่ย
กดแล้วนะ
ตายคือตายแล้วนะ เออจริงก็อยากให้ตายอย่างเงี้ยแหละ
อือฮะ
ตายฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยอย่าฆ่าหมูนะไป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 หนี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 
and swing อ่ะฮะ
yes
ยังไง ยังไง เออเออเออ
คาเมรุตานาเรโรชิตา
เจล็อกมา มิกุมาด้วย
อาเคโรเรนาอากาซิ
อ่ะ
มาเข้าเลย
สามรอบ
คาเมเมตา
สามรอบ
แอนเมตา แอนเมตา
อ่ะ
แอนเมตาแอนเมตา
โอเค อ่ะฮะ
แอนเมตา
เออ
แอนเมตาแอนเมตา
อือหือกดไม่ทัน
แอนเมตาแอนเมตา แอนเมตา
เออ
แอนเมตา
กดไม่ทัน
แอนเมตา แอนเมตา
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ my god เจ
เฮ้ เฮ้
โย
เฮ้เฮ้เฮ้แต่ว่าไปไม่ไม่ได้เล่นเลยนะ
โยชุกป โอ้ my
ยากเหมือนกันนะ ต้องฟัง
ท่านผู้ชมทางออกมาแล้วครับโอ้หนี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 ไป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 กันครับท่านผู้ชมไปไปไปหนีหนีวิ่ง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 ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยรอดมาได้สักที สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขออนุญาตจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย